นะฮะวันนี้ <coughs> สงกรานต์เป็นเหตุครับ <laughs> นะมีลูกค้านะครับเอารถมาขายให้ นะ ลากมาขายให้ครับ นี่มีคันหนึ่งนะฮะเที่ยวสงกรานต์เพลิน ละมั้งนี่ เข้าใหม่ครับคันฮีโร่คันนี้เลยกระบะโอ้โหรถยังมา ห้างครับแกวะ เขาลากมาขายให้เมื่อวานนี้นะครับคันนี้ นะวันนี้ก็วันที่15แล้วนะวันสงกรานต์วันสุดท้ายแล้วนะครับ นะใครยังไม่เปียกน้ำบ้างนะครับผมไม่เปียกน้ำเลยวันนี้นะประจำด่านอยู่ นะนี่ ประจำด่านอยู่ หน้าบ้านนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ นะฮะ แต่มันมีรถคันหนึ่งนะครับขายแล้วนะเบนซ์คันนี้ครับนี่เบนซ์คันนี้ขายแล้วนะฮะติด ไม่ได้ติดมัดจำหรอกครับเขาโอนเงินมาให้หมดแล้วนะคันนี้ขายเรียบร้อยแล้วนะฮะ คันที่เอามาจากอุดรนะครับเป็นรถเบนซ์นะฮะเบนซ์ เดิมๆนะครับเดิมๆทั้งคันเลยมั้งครับยังไม่แปลงเครื่องนะเครื่องเดิม เพราะว่าหลังสงกรานต์น่าจะมาเอานะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูฮีโร่คันนี้ครับสภาพเป็นอย่างไร นะ มีเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะคันนี้โอ้โห เขาว่าใช้งานประจำนะเขาว่าแก่ไม้นะแต่กระจกก็ไม่มีว่าสีก็ขาดเพิ่งขาดปี63นี่เองนะเห็นสภาพอย่างนี้ฮะ ให้รักฮีโร่นะฮะโตโยต้า 2.4 นะฮะไม่มีแหนบไม่คาน ฮีโร่ผมจะมี2คันนะ อยู่นี่อยู่ที่ห้วยพึ่งนะครับกระบะสวยอยู่คันนั้นนะ กระบะเดิมๆเลย ตัวนี้ฝาท้ายไม่มีครับ ไม่มีฝาท้าย โหยังแก่ไม้อยู่ไม่เชื่อเลย รถบุสมบันจริงๆอันนี้โอ้ฝาท้ายไปอยู่นู่นครับนู่น เอาปิดกระจกข้างหลัง แต่ คัสซี สวยเลย นะฮะช่วงล่าง คัสซียังดีอยู่เลยนะ แต่กระบะพวกหัวพวกอะไรไฟท้ายก็ไม่มีละ ทนใช้จริงๆเลย เนี่ยยาง ชาร์ปละลายนะฮะลูกค้าเขาเปิดอ่างดูแล้วว่าชาร์ปละลาย ก็เลยไม่ได้ใช้งานแล้วนะนี่ หรือข้างหน้าออกมา ว่าจะประกอบไม่รู้ว่ามีข้อเหวี่ยงไหมผมยังไม่ได้ดูเลย นี่กระจกอยู่นี่ เบาะขาดอย่างนี้ผมเคยเจอได้ตังค์อยู่นะ ฮะ น้ำมันโซล่าเต็มเลยครับ กุญแจไม่มี พวงมาลัยหมุน3ทิศ นั่น โอ้ ของ เอารื้อครับรื้อขายอะไรหมดละนะฮะ5น็อต แต่ ตรงนี้ยังดีอยู่นะนี่ อะไรฮะกระจังหน้านี่ ข้อเหวี่ยงยังอยู่ อะไรอยู่ครบหมด นี่มีแบตเตอรี่มาด้วย โหหม้อลมเบรก2ชั้นเลย ยังแห้งๆอยู่ครับหม้อลมเบรกได้อยู่หม้อลมคลัตช์เปลี่ยนมาใหม่ ยังได้ครับ ได้ชาร์จ ได้สตาร์ทอยู่ครบ เกียร์อยู่ครบ โอ้คัสซีไม่หัก นะ หม้อน้ำโอ้โหหม้อน้ำหายแผง หายหลายช่องเลยโอ้โหทนใช้หรือใช้ทนคันนี้ นะฮะพวงมาลัยก็ หลวมแล้วนะ ได้อะไรบ้างนี่หม้อน้ำก็ไม่ได้ละ เอาลากมาส่งครับ อันนี้ แยกครับ นะเอาเงินไปเที่ยวสงกรานต์ยางก็ไม่สวยหรอกยางหน้า แต่คัสซีดีเลยนะ คัสซี สวยเฉยเลย เอา หรือครับนี่คอกใครมาหา สภาพก็ไม่สวยหรอกนะฮะอยู่นี่ นะสงกรานต์เป็นเหตุนะเขาลากมาขายให้ อันนี้ เกะกะหน่อยเดี๋ยวลากเข็นเข้าไปจอด ข้างใน นะ ใครไปเที่ยวไหนบ้างนะฮะสงกรานต์ นะแต่เขตอำเภอห้วยผึ้งนี่ไม่มีเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับ ก็ดีเลยนะ มีบริการรถยกให้นะฮะช่วยเหลือฉุกเฉินนะแต่ไม่มี แต่ไป2งานมีไปลากของรถเจ้าของแล้วก็รถ แบตหมดนะฮะมีแต่รถทีมงานตัวเองนะฮะที่แบตเสีย ก็ เริ่มเปิดขายนะฮะวันที่10 10 16 17นี้ก็ เริ่มขายแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเก็บเต็นท์วันที่16นะฮะเก็บเต็นท์ สงกรานต์เป็นเหตุครับ เล่นเพลินนะ